อุ้ยคุณแม่
ค่ะดีดีนั่งเอาขนมห้างเพิงมาให้แม่แต่ว่ามาริมนาคาเฟ่แม่ก็กลายร่างเป็นวัฟเฟิล
เออ เลิศเนาะ adapt แอปเอิบเก่งมากแม่
ก็มีน้ำผึ้งทีนี้เราก็จะน้ำผึ้ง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 ดอกลำไยนะนี่แบบเลิศ
นั่น น้ำผึ้งดอกลำไยบอก
ค่ะดอกลำไยเรากินแล้วแล้วก็ลำไย
ทำไมไม่กินน้ำผึ้งเดือน5หรอคุณแม่
โอ้ยสิมาเดือนหาจังไหนห้าเดือน12นะหมาเดือนเก่านะตีซึ่ง <laughs> ไปเดือนหาบ่ได้
อุ้ยคุณแม่ไฮโซมาก
อันนี้ก็จะมีไอศครีมนะอันนี้วานิลา
อ่าฮะ
วานิลาดีๆแต่ต้องเพราะว่าตัวนี้หวานมันต้องมาตัดเย็นนะลูกนะโอเคปกติมันจะมีนู่นนี่นั่น
อื ม
ไม่อยู่อะ
เอออะไรวะ
ตัวเม็ดละเอียดละเอียดท็อปปิ้งอะไรต่างๆนู่นนี่นั่น
ท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้งเออ อุ้ยจากรังผึ้งธรรมดานะคะนำมาสรรสร้างให้ดูแบบว่า
แม่ แม่
ยกระดับขึ้นมาอีกนะคุณแม่เนาะ
มันก็จะดูแพงใช่
เออมีผัก เอาผักจากหมีกะทินี่แหละใกล้ๆนี่แหละ
นี่เลยค่ะนี่ไงจริงๆนะเพราะว่าแม่เปิดคาเฟ่ไงมันก็ต้องหน้าตามันต้องได้เนาะแมน
เราก็ต้อง create ใช่ไหมคุณแม่อะไรก็คือ adapt ได้หมด
ค่ะ อุ้ย
อะไรก็คุณแม่
อีอย่างนี้
พุทราเชื่อมใช่ไหม
ฮะบลู
โอราสเบอร์รี่พุทราเชื่อม
ราสเบอร์รี่ นึกว่าบลูเบอร์รี่
พุทราเชื่อมไปอีกกูอุ้ยคุณแม่
ราสเบอร์รี่ อุ้ยก็เย็น
เป็นไงบ้างคะ
อุ้ยน้ำผึ้งมันหอมมากดีๆเธอลองชิมดูสิลูก
คุณแม่ประวัติจะขึ้นตานะคะ เออนั่นแหละ
อุ้ยหวานมากค่ะ
นั่น
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออก ฮันนี่กับมานะคะหลอกคนเขามาเท่าไรไม่รู้
เออ นั่น
อุ้ยแต่มัน อุ้ยดีๆเมื่อกินมาลูกล่ะ
กินที่หลักแม่
อ่ะซี่มึงเบิ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจะซิมเลย
เวลามันอยู่นี่อุ้ยแม่อายจังเลยแม่คืออายกันนี่
อายอีหยังเจ้าอายไปก็เขาอยู่บอก
อุ้ยอายด้วยเนี่ย อายตัวเขาก็ทำอายทำท่าอายอุ้ยร้อนตัดเย็นนะ
เออ น่ะ
เนาะมันอร่อย
เป็นไงครับคุณแม่ละมุนนีเวอร์
ไม่น้ำผึ้งมันหอมมาก
เห็นไหมล่ะ
น้ำผึ้งมันหอมมากเลย
จะใส่เพิ่มอีกบอก
ใช่
จริตการชิม รังผึ้ง แม่ตู่ปัญชิตาล่าขาวี
ผึ้ง
พึ่งเร็ว
นี่เขาบอกว่า
พึ่ง
ผึ้งนี่คือพูดภาษากลางมันจะเอิ่นดังไม่ได้นะผึ้ง ผึ้ง
อืม
มันเอิ่นแห้งบ่ได้เนาะ
เป็นอย่างล่ะ
มันผึ้งนี่ภาษากลางภาษาเขมรภาษาอีสานภาษาอีสานนี่เรียกดังในที่สุดผึ้ง ถ้าภาษาเขมรก็ขมุมขมุม
ขมุมบอกอ๋อแปลว่าพึ่ง
ผึ้ง พาฮันนี่ฮันนี่แต่บ้านอีสานนะผึ้ง
พึ่งได้กินเหรอแม่
ค่ะ
พุ่มพวงสิแม่
ใจ กินเพียงตัว
น่าน
ทางครอบครัวก็อิ่มกัน
เลิศมาก
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งม
อุ๊ยคุณแม่
ดิ้นหนีพิษภัยที่ผจญ
ลูกคออ่ะ
ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
เป๊ะมากคุณแม่
พึ่งพกพิน บินลอยลิ่วเคว้งเอาเสียงเพลงแลกโอ้ยเงิน อุ้ยแม่หลวง
อาชิมที่ล่ะ
พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่
พึ่งน้อยเอาได้กินวะเออ
งได้กิน ใช่กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกันบ่ห่วงแมนผู้ใดดอก เพลงก็เรื่องของเพลงนะ